สวัสดีอีกครั้งค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มค่ะ มาดูแบบที่ 1 เลยนะคะ แบบที่ 1 เป็นการคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก สังเกตว่าไอ้จำนวนเต็มบวกมันก็คือจำนวนนับถูกไหมคะ ในสมัยประถมการคูณจำนวนนับกับจำนวนนับ 3 คูณกับ 4 ก็จะหมายถึง 4 บวกกันอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ 3 ตัวถูกไหม4บวก4บวก4ซึ่งมีค่าเท่ากับ 12 นั่นเอง ถูกไหมคะ หรือ2คูณ3ก็จะหมายถึง 3 บวกกัน 2 ตัว 3บวก 3 เท่ากับ 6 มันก็คือ 3คูณ4ได้ 12 จำนวนนับคูณจำนวนนับเป็นจำนวนนับ 4 2คูณ3เท่ากับ 6 จำนวนนับคูณจำนวนนับเป็นจำนวนนับ ซึ่งจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนางสังเกตว่าจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกเราสามารถคูณกันแล้วตอบมีค่าเป็นบวกได้เลย เพราะฉะนั้นข้อ 3 เราก็สามารถตอบได้เลยว่า5คูณ7เท่ากับ 35 ได้เลย เช่นเดียวกัน 11คูณกับ 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 44 ได้เลย ข้อ 5 12คูณ6ก็ตอบ 36 ได้เลย เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าในการคูณจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกคำตอบทุกตัวจะเป็นจำนวนเต็มบวกหมดเลย ต่อไปแบบที่ 2 เป็นการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ ถ้าเราใช้หลักการบวกก่อนนะคะ3คูณลบ4มันก็จะหมายถึงลบ4บวกกันอยู่ทั้งหมด 3 ตัวถูกไหมลบ4บวกลบ4บวกลบ4บวกกันลบ4บวกลบ4เป็นลบ8ลบ8บวกลบ4มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยลบ12ถูกไหมเอ่ยเช่นเดียวกัน4คูณลบ2ก็หมายถึงมีลบ2บวกกันอยู่ทั้งหมด4ตัวลบ2บวกลบ2บวกลบ2บวกลบ2ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลบ2บวกลบ2เป็นลบ4ลบ2ลบ4บวกลบ2เป็นลบ6ลบ6บวกลบ2เท่ากับลบ8ข้อสังเกตลบ2ลบ12มาจากไหนเอ่ย มันมาจาก3คูณ4ถูกไหมพูดง่ายๆหลักการคูณเขาให้เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกัน แต่คำตอบติดอะไรคะในกรณีนี้ติดลบก็คือ3คูณกับ4ได้12แต่คำตอบต้องเป็นลบ4คูณ2เป็น8ก็คือเป็นลบ เพราะฉะนั้น7คูณ3 7คูณ5ก็ต้องตอบเท่าไหร่เลยคะข้อนี้ ตอบเป็นลบ คำตอบก็ต้องเป็นลบ35เลย เช่นเดียวกัน10คูณกับลบ6ก็ได้เป็นลบ60 13คูณกับลบ2ก็เป็นลบ 26 ข้อสังเกตในที่นี้จะเห็นว่าในการคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบคำตอบทุกตัว ติดอะไรหมดเลยเนี่ย ติดลบหมดทุกตัวเลยถูกไหมคะคูณจำนวนเต็มบวกกับเต็มลบนะติดลบคำตอบจะติดลบหมดทุกตัวเลย ต่อไปคล้ายๆเมื่อกี้คูณจำนวนเต็มบวกกับเต็มลบคราวนี้เป็นการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกคล้ายๆกัน เช่น -3 คูณ-4เราจะเอา4คูณกัน-3ครั้งก็ไม่ได้ถูกไหมคะบวกกัน-3ครั้งก็ไม่ได้ถูกไหมคะแต่การคูณมันมีสมบัติการสลับที่นั้น-3คูณ-4มันก็หมายถึง4คูณกับ-3เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการเมื่อกี้ได้เลยเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกัน4คูณกับ-3ได้12แต่มีจำนวนเต็มลบ1ตัวก็เลยได้-12เช่นเดียวกัน-5คูณกับ2มันก็คือ2คูณกับ-5เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยคือ-10ถูกไหมค่าสมบูรณ์คูณกัน5คูณ2เป็น10แต่คำตอบต้องติดลบ เพราะฉะนั้น-12คูณกับ4หนูก็ตอบได้เลยว่าเป็น-48ข้อ4 -6คูณกับ11หนูก็ตอบได้เลยเป็น-66ถูกไหม ข้อ5 -10คูณกับ12ก็ตอบได้เลยเป็น-120สังเกตว่าในที่นี้การคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกคำตอบก็ติดอะไรเหมือนกันหมดเลยติดลบเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าถ้าเป็นจำนวนที่ต่างกันคือมีจำนวนเต็มลบ1ตัวเต็มบวก1ตัวคำตอบมันจะติดอะไรเสมอคะติดลบเสมอถูกไหมคะ โดยเราเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันแต่คำตอบติดลบในกรณีที่เป็นจำนวนที่ต่างกันเป็นเต็มบวก1ตัวกับเต็มลบ1ตัว แบบสุดท้าย การคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ เมื่อกี้เรารู้แล้วเขาให้เอาค่าทางการคณิตศาสตร์เขาให้เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกัน ในกรณีเต็มลบนะเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันแต่คำตอบต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นในที่นี้ค่าสมบูรณ์ของ3ก็คือ3ค่าสมบูรณ์ของ-4ก็คือ4เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็น20งั้นข้อ2ก็รู้แล้วได้เท่าไหร่เลยคะ ได้10เลยใช่ไหมเพราะค่าสมบูรณ์ของ2คือ2ค่าสมบูรณ์ของ-5คือ5ข้อ3 -10คูณ-4ก็ได้เป็น40ข้อ4 -12คูณกับ-2ก็ได้เป็น24ข้อ5 -15คูณกับ-3ก็ได้เป็น45ข้อสังเกตในที่นี้การคูณจำนวนเต็มลบกับเต็มลบจะมีคำตอบเป็นอะไรทุกตัวเลยเป็นบวกทุกตัวเลย สรุปนะคะ การคูณจำนวนเต็ม สังเกตว่าในกรณีคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกคำตอบจะมีผลลัพธ์เป็นบวก ส่วนการคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ คือมีบวก1ตัวกับลบ1ตัวคำตอบจะเป็นจำนวนเต็มลบ ซึ่งเหมือนกันเนาะมีสมบัติการสลับที่การคูณจะเอาลบหรือบวกขึ้นก่อนก็แล้วแต่ ถ้าเป็นจำนวนที่แตกต่างกันคำเป็นจำนวนเต็มลบเสมอ แบบสุดท้ายการคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ มีผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นหลักการคูณจำนวนเต็มสรุปได้ว่า ในกรณีที่มีเป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน คือเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกัน หรือเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันคำตอบจะเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ แต่ถ้าเป็นจำนวนที่ต่างกัน เป็นเต็มบวก1ตัวกับเต็มลบ1ตัว ไม่ว่าตัวไหนจะขึ้นก่อนก็แล้วแต่คำตอบจะติดลบ พูดง่ายๆจำนวนบวกเหมือนกันเป็นบวกลบเหมือนกันเป็นบวก เหมือนกันเป็นบวกต่างกันเป็นลบค่ะ ต่อไปสมบัติของจำนวนเต็ม การคูณจำนวนเต็มนะคะ อันแรกคือสมบัติการคูณด้วย0สังเกตว่าถ้า a แทนจำนวนใดๆ a คูณ0เท่ากับ0คูณ a อันนี้คือสมบัติการสลับที่ซึ่งจะมีค่าเป็น0สรุปง่ายๆ0คูณกับจำนวนใดๆ ก็จะมีค่าเป็น0เสมอ ต่อไป การคูณของ1สมบัติของ1นะคะ ถ้า a แทนจำนวนเต็มใดๆ จะได้ว่า a คูณ1เท่ากับ1คูณ a ซึ่งมีค่าเท่ากับ a หรือถ้าพูดง่ายที่สุดก็คือ1ไปคูณกับจำนวนใดๆก็แล้วแต่ก็จะได้จำนวนนั้นเลย ซึ่งเราเรียก1ว่าเอกลักษณ์การคูณนั่นเอง0คูณจำนวนใดได้0 1ไปคูณจำนวนใดได้จำนวนนั้นนะคะ อันนี้มาดูตัวอย่าง อันนี้ครูไม่เรียงแล้วนะ เช่นข้อแรกเมื่อกี้เรารู้แล้วหลักการคูณ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันหรือจำนวนเต็มลบเหมือนกัน เป็นจำนวนที่เหมือนกันคำตอบเป็นบวกให้เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันคำตอบเป็นบวก แต่ถ้าเป็นจำนวนที่ต่างกันเป็นเต็มลบ1ตัว หรือเต็มบวกเหมือน1ตัว เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันเหมือนกัน แต่คำตอบติดลบ ข้อ1เพราะฉะนั้นข้อ1ลบ7คูณกับ5 7คูณ5ได้35แต่ในที่นี้ถึงหมายต่างกันก็ต้องตอบลบ35ต่อไปข้อ2 4คูณลบ15เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันได้60แต่มีเต็มลบ1ตัวก็ตอบลบ60ต่อไปข้อ3ค่าสมบูรณ์คูณกัน11คูณ5ได้55เครื่องหมายเหมือนกันคือเป็นลบทั้งคู่นั้นตอบเป็นบวกค่ะ ข้อ4เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกัน12คูณ3ได้36เป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันคำตอบเป็นบวก ข้อ5 8คูณลบ11ค่าสมบูรณ์คูณกันได้88แต่เครื่องหมายต่างกันเป็นลบ1ตัวบวก1ตัวนั้นติดลบค่ะ ต่อไปข้อ 6 คราวนี้ในกรณีมีวงเล็บให้หนูคิดในวงเล็บก่อน เช่นในที่นี้วงเล็บ5คูณกับลบ3ได้เป็นลบ15จากนั้นเอาลบ15ไปคูณกับลบ7ลบ7คูณ15เรารู้แล้วคราวนี้เครื่องหมายเหมือนกันคำตอบต้องเป็นอะไรแน่นอน เป็นบวกแน่นอนถูกไหมคะ ทำได้อะไรเอ่ย ได้105เนอะ ถูกไหมถูกต้องได้105สิ ต่อไปข้อ7ค่ะในวงเล็บลบ2คูณกับ5เครื่องหมายต่างกันได้ลบ10ลบ10คูณกับลบ3เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวกนั้นตอบ30ค่ะ ต่อไปข้อ8ในวงเล็บลบ7คูณ5ได้ลบ35ลบ35ไปคูณกับลบ4เครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวกแน่นอนลบ35คูณกับลบ4เอาค่าสมบูรณ์คูณกันคำตอบคือ140ต่อไปข้อ9ค่ะ ในวงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวกนั้นได้22 22ไปคูณกับลบ3เครื่องหมายต่างติดลบนั้นคำตอบคือลบ66ค่ะ ต่อไปข้อ10ในวงเล็บเครื่องหมายต่างกันคำตอบติดลบได้ลบ30ลบ30ไปคูณกับลบ10ด้านหน้าเครื่องหมายเหมือนกันคำตอบเป็นบวกแน่นอนนั้นคำตอบคือ10คูณ30ได้300ตัวอย่างต่อไปข้อ11คิดในวงเล็บก่อนนะคะ5คูณกับลบ3เครื่องหมายต่างกันได้ลบ15ลบ15ไปคูณกับลบ7เครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวกแน่นอน15คูณกับลบ7ได้เป็น105ต่อไปข้อ12ค่ะเอาในวงเล็บก่อนเนาะ เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวก ได้เป็น40 40โอ้ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะดูดีๆนะ เอาขอโทษค่ะเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ข้างบนเมื่อกี้ครูไม่ได้มองตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกเนาะ ไม่ใช่เครื่องหมายคูณเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ตรงนี้มันเป็นบวกนะคะ กลายเป็นลบ7บวกกับลบ15ต้องตอบเท่าไหร่คะ ต้องตอบเป็น ลบ22ถูกไหม ต่อมา คราวนี้ มาดูข้อที่12ต่อค่ะในวงเล็บก่อนอันนี้คูณถูกแล้วได้40แต่ตรงนี้เป็นบวกนะคะ40บวกกับ3คำตอบก็เป็น43ค่ะ คราวนี้มี2วงเล็บเลย วงเล็บหน้าลบ8ลบ7ลบ8เครื่องหมายเหมือนกันรวมกันได้ลบ15ข้างหลังลบลบเป็นบวกเป็นลบ3บวก10ได้7จะกลายเป็นลบ15คูณกับ7เครื่องหมายต่างกันติดลบ ได้ลบ105 ถูกไหมต่อไปข้อ14ค่ะ14คิดในวงเล็บก่อนคูณกันเครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวกลบลบ2คูณลบ5ได้10เครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวกลบ7คูณกับลบ3ได้21คราวนี้บวกกันนะคะ10บวก21ก็ตอบเป็น31ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ15ในวงเล็บแรกลบ3บวกกับ7ได้4ถูกไหมคะวงเล็บหลังลบ3คูณกับลบ7ลบคูณลบเป็นบวกได้21จากนั้นข้อนี้เอามาคูณกัน บวกทั้งคู่คูณกันคำตอบก็ต้องเป็นบวกแน่นอน คูณกันแล้วได้มีค่าเท่ากับ4 84ค่ะ พอได้ไหมเอ่ยการคูณสังเกตว่าหลักการคูณง่ายๆถ้าเป็นจำนวนที่เหมือนกันคือเป็น จำนวน เต็มบวกสรุปนะเป็นจำนวนเต็มบวกคูณกับ เต็มบวก หรือ จำนวน เต็มลบ คูณกับเต็มลบ เขาเรียกว่าจำนวนที่เหมือนกันแบบนี้จะได้คำตอบเป็นจำนวน เต็มบวกเสมอ ถูกไหมคะ ถ้าเป็นจำนวนเหมือนกันนะคือเป็นเต็มบวกทั้งคู่หรือเต็มลบทั้งคู่คำตอบจะเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันเป็นจำนวนเต็มบวกแต่ถ้า เป็นจำนวนที่ต่างกันคือเป็น เต็มบวก คูณเต็มลบ หรือ จำนวนเต็มลบคูณ เต็มบวก คำตอบออกมาจะเป็น จำนวน เต็มลบ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นจำนวนเหมือนกันเป็นคำตอบจะเป็นบวกถ้าเป็นจำนวนต่างกันคำตอบจะเป็นลบนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอจบเรื่องการคูณไว้เท่านี้นะคะสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายเราจะมาเรียนเรื่องการหารของจำนวนเต็มกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ